สวัสดีครับ JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม อ่า เช้านี้ก็พอดีฝนไม่มาแล้วนะครับผม ก็น่าจะกำลังหนาวแล้วครับ ที่นี่ก็พ่อเฒ่าเพิ่นก็ว่ามาเฮ็ดไอ้เทปูนหน้าบ้านซอยพ่อ อืม พอดีกับอ่าซุเที่ยก็ฝนตกหนักมาหน้าบ้านเราเวลารถเข้ามาก็เป็นขี้โคลนขี้ตมเข้ามาอยู่หน้าบ้านหลายครับ ก็เลยอ่าพากันเทปูนหน้าหน้าบ้านเพื่อที่จะให้รถเขาจอดได้ง่ายครับ อีกคันหนึ่งก็อยู่ด้านหลังกล้องนี่ครับ จอดฝั่งนี้ครับผม แต่ฝั่งนี้เราก็เทเข้ามานะครับผม ก็เฮ็ดกันสองคนกับพ่อตาครับผม <coughs> เฮ็ดสองคนกับพ่อตาก็คือบ่ได้จ้างครับผม ก็เบิดไปก็พื้นที่บ่หลายครับ ก็อยู่ประมาณจักตารางเมตรล่ะฮะบ่ได้วัดใช้หิน หินทรายอย่างละครึ่งคิวครับ แล้วกับปูนพ่อเลาคำนวณแล้วอยู่ประมาณหกสอบครับผม ได้หก หก หกถุงบ่แม่นสอบหกถุง ทรายหินอย่างละครึ่งคิว ปูนอีกหกถุงครับผม ก็คือเฮ็ดแล้วพอดีครับ นี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วผมก็บ่ได้ตัดต่อคลิปหยังหรอก ตัดต่อคลิปก็ยังบ่ทันได้เป็นเนาะ ก็อาศัยถ่าย ถ่ายแล้วก็เปิดเสียงไมค์เว้าเอาแหน่ หรือว่าเปิดเสียงสด เสียงสดก็สิเสียงหนวกหูครับ ก็เลยเออเอาแบบนี้ก็ได้แหน่จักหน่อยครับผม ก็นี่แหละครับเฮ็ดง่ายๆครับผม ก็พ่อเขาเพิ่นเป็นช่างอยู่ครับผม พ่อเลาเป็นช่างเก่าเนาะ ช่างเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังพ่อเฮ็ดเป็นเบิด มีแต่ลูกเขยนี่แหละเฮ็ดบ่เป็น <laughs> ก็เฮ็ดตามคำสั่งครับ หินสิบ เอ้ย ทรายสิบสองเพิ่นว่า ทรายสิบสองปุ้งกี๋บ่มีปุ้งกี๋พ่อ เออกะเอาสิบสอง อืม สิบสองแล้วก็กับปูนอีกถุงหนึ่งเพิ่นว่า อ่า จัดไป อันนี้เราก็เอายกมาประมาณสิบสองแล้วครับ นับได้ประมาณสิบสอง สิบสามปุ้งกี๋ อันนี้ก็ใส่เป็นกะคุครับผม นี่นี่ก็เราก็เอาปูนมาเนาะ พู้นกำลังกำลังหาวิธีการอ่ายกปูนอยู่ครับผม ก็สิยกมาเลยก็ยกยากครับ ปูนนี่หนักอีหลีเด้อครับผม ห้าสิบโล แต่ว่าคือหนักคักแท้ครับผม มันเป็นหนักแน่นเนาะ นี่ครับ เสี่ยทัดแรงอยู่แล้วครับ ดึงจนอ่าถุงปูนฉีกหูขาด <laughs> ครับผม ก็ดึงมาใส่ก็เทเทกันจั่งซี้ครับ ก็บ่เคยเฮ็ดก่อสร้างหรอกครับผม ก็แต่น้อยเฒ่าใหญ่มาก็ ถามว่าก่อสร้างเฮ็ดบ่ก็เคยเฮ็ดอยู่ครับก็พี่ชายก็เคยพาไปเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่เนาะครับก็ถือว่าเป็นเด็กบ้านนอกผู้หนึ่งก็ผ่านประสบการณ์มาหลายๆอย่างผ่านอยู่ครับผมผ่านประสบการณ์มาหลายๆอย่างในการ เฮ็ดครับผม นี่ก็พอเฮ็ดได้ครับบ่มีปัญหาครับก็ช่วยพ่อเลาเฮ็ดเนาะดีกว่าเราจะไปจ้างคนถ้าไปจ้างก็สิเบิดหลายตังค์อยู่ล่ะครับผมจ้างเบิดหลายตังค์อยู่ครับอันนี้ก็แค่ซื้อมาก็ บ่แพงครับผมก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทก็เฮ็ดได้เรียบร้อยแล้วครับผมอืมนี่ก็วิธีการผสมนะครับก็เฮ็ดบ่เป็นหรอกครับก็เบิ่งก็อย่าติอย่าว่ากันเด้อครับมันเป็น เป็นของใหม่ก็มันมันมันบ่เคยเฮ็ดกันครับผมแต่ว่าก็พอเฮ็ดไปได้ตามคำสั่งของพ่อครับพ่อเลาก็บอกเออ เกลี่ยๆเข้ากันเออก็ ขวดๆๆเข้ากันคือจั่งผมผสมอาหารนกกระจอกเทศครับผมผมเทลงแล้วผมก็ ดึงไปฝั่งหนึ่งดึงกลับไปดึงกลับมามันก็เข้ากันเองครับผมก็เกลี่ยไปเกลี่ยมา เกลี่ยไปเสร็จแล้วมันก็สิปูนปูนกับอ่าทรายเข้ากันเนาะครับเนาะ พอถ้าเข้ากันแล้วเราก็ค่อยเอาเอาน้ำมาลงครับผม น้ำมาลงห่าเทื่อแรกก็บ่เป็นก็ใส่หินไปเอ้ยบ่ใส่ใส่หินโอ้ยสะกันครับผม <laughs> คนบ่เคยเฮ็ดเนาะ บัดทีนี้เพิ่นพ้อแล้วว่าเออคันเฮ็ดแล้วก็ ผสม ผสมอ่าทรายกับปูนเข้ากันแล้วก็เฮ็ดไว้ให้มันเป็นตองหล่องเพิ่นว่าอืมเฮ็ดไว้เป็นตองหล่องก็เอาน้ำลง เอาน้ำลงแล้วก็เอาหินลงพร้อมเลย แล้วก็หม่าไว้ครับเพิ่นเอิ้นว่าหม่าไว้เนาะเพิ่นบอกว่าแช่ไว้ก่อนแช่ไว้จัก ห้านาทีสิบนาทีครับผม พอถ้าเราเฮ็ดไว้แบบเพิ่นว่าแล้วก็เออก็แม่นคำเพิ่นว่าครับผมแช่ไว้จักหน่อยจักห้านาทีสิบนาที ฟังเพลงได้เพลงหนึ่งก็สี่นาทีครับผมก็เริ่มมาเฮ็ดต่ออืม ก็ดึงง่ายกว่าเก่าครับผมเพราะว่ามันมาน้ำแล้วมันอมน้ำแล้วเวลาผสมมันก็เฮ็ดง่ายครับผมอืม ก็ลองเฮ็ดครับผมก็เป็นลูกมือเป็นกรรมกรมื้อหนึ่งครับผม <laughs> เป็นกรรมกรให้พ่อมื้อหนึ่งก็ช่วยกันเฮ็ดครับผมสองคนกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็ เฮ็ดบ่ได้เนาะแม่เฒ่าเลาก็อืมบ่ค่อยสำบายก็งานงานนี้ก็งานผู้ชายผมก็เฮ็ดได้สบายมากครับผมเฮ็ดได้ครับผม นั่นล่ะ เบิ่งครับเสี่ยทัศน์ส่งขาดฉายาเสี่ยทัศน์ส่งขาดครับผมขาดทุกโตครับบ่มีตัวใดที่บ่ขาดครับผม <laughs> หลังจากเฮ็ดนี่แล้วก็สิได้ไปเตรียมหาผักบุ้งแล้วครับรอบค่ำครับผมอ่าก็เสร็จอยู่ครับผมเฮ็ดตั้งแต่สามโมง ใช้เวลาเฮ็ดอยู่ประมาณสาม สามถึงสี่ชั่วโมงครับเสร็จอ่าเที่ยงกว่าๆครับผมก็แล้วครับผม แล้วแล้วผมก็เอาคลิปมาลงแล้วผมก็มานั่งพากย์นั่งบรรยายให้ ให้รับชมครับผมก็ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นวิธีการผสมปูนแบบบ้านๆครับผมแบบนี้แหละครับเรา ซื้อปูนซื้อ หินซื้อทรายมาเราก็มาเฮ็ดเอาเองครับผม อืม พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปครับผมบ่จำเป็นต้องไปจ้างเขาครับผม พ่อเฒ่าเพิ่นก็เก่งในการเฮ็ดก่อสร้างอยู่แล้วพ่อพ่อเลาเก่งครับ ฉาบ เท เท ฉาบ ก่อ พ่อเฮ็ดเป็นเบิดเลยครับผม อืม พ่อเฒ่าเลาเก่งครับ เรือนเป็นหลังเพิ่นก็เฮ็ดมาแล้ว หลังที่ผมอยู่นี่เพิ่นก็เฮ็ดเองครับผมเฮ็ดเองกับอ่า น้อง น้องแม่ อืม กับน้องแม่เพิ่นเฮ็ดเองนี่สองคนสามคนครับผม อีกหลังหนึ่งก็เฮ็ดเองสามคนครับน้องแม่สองคนมาช่วยกันเฮ็ดครับผม ผมก็เป็นมือลูกมือเพิ่นคือเก่าครับผม อืม คนที่บ่เคยเป็นช่างก็จั่งซี้ล่ะครับก็เฮ็ดไปตามคำสั่งครับ บอกหยังมาก็เฮ็ดไปตามนั้นแหละครับผม อ้าว บัดทีนี้ก็ หลังจาก เฮ็ดตรงนี้แล้วก็สิโอ้ ได้ถอยรถเข้าง่าย เปิดไอ้ประตูเข้าง่ายบัดทีนี้ก็สิบ่แฉะบ่จื้นแล้วครับผม อืม อันนี้ก็ถ่ายไว้ยาวอยู่ครับตั้งสิบหกนาทีเดี๋ยวก็สิตัดออกครับผมเอาแค่จักเจ็ดนาทีแปดนาทีกำลังพอดีเนาะครับ พี่น้อง อืม เอา อี พี นี้ผมก็ลงไว้ ให้พี่น้องพอได้รับชมครับผม ว่าจั่งใดก็ พี่น้องผู้ที่สนใจเรื่องนกกระจอกเทศ อ่า ลูกนก พ่อนกแม่นก ก็สามารถ โทรมา อ่า สอบถามผมได้เด้อครับผม โทรมาสอบถามผมได้เด้อครับผมเกี่ยวกับ อ่า ราคาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผม อืม ราคาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผมก็ สามารถให้ความรู้ได้ครับผมจะบอกเป็น อ่า ว่าราคาเท่าใดเท่าใดแม่เท่าใดแต่ละปีราคานกบ่คือกันเนาะครับผมเราก็เลยบ่ได้ลง ปีว่าปีนี้ก็อยู่ประมาณตัวละแปดพันปีหน้าอาจจะเป็นตัวละเก้าพันหรือว่าเจ็ดพันห้าก็บ่จักครับผมก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของตลาดของหลายๆฟาร์ม เป็นที่ตั้งเนาะครับผมเนาะอืม โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบ
เธอไหม ตอบเลยตรงนี้รักจนหมดใจ เพียงแต่ยังไม่แน่ใจ ในบางอย่าง จึงอยากจะถามเธอ ไม่มีชุดวิวาห์ให้เธอได้ใส่ไม่มีแหวนวงใดให้เธอได้สวมไม่มีงานเลี้ยงไม่มีตัดเค้ก ไม่มีสินสอดแพงแพงให้เธอไม่มีการอวยพรใดๆสักใบไม่มีเลิกยามดีให้เธอได้รู้กำหนด แล้วเธอจะรักไหม ยังจะรักฉันไหม ความรักจนจนของคนคนหนึ่ง มันไม่มีอะไรจริงๆนอกจากเธอ แต่ถามว่าฉันรักเธอไหม ตอบเลยตรงนี้รักจนหมดใจ เพียงแต่ยังไม่แน่ใจ ในบางอย่าง จึงอยากจะถามเธอ ไม่มีชุดวิวาห์ให้เธอได้ใส่ไม่มีแหวนวงใดให้เธอได้สวมไม่มีงานเลี้ยงไม่มีตัดเค้ก ไม่มีสินสอดแพงแพงให้เธอไม่มีการอวยพรใดๆสักใบไม่มีเลิกยามดีให้เธอได้รู้กำหนด ไม่มีชุดวิวาห์ให้เธอได้ใส่ไม่มีแหวนวงใดให้เธอได้สวมไม่มีงานเลี้ยงไม่มีตัด เธอไม่มีการอวยพรใดๆสักใบไม่มีเลิกยามดีเธอได้รู้กำหนด แล้วเธอจะรักไหม ยังจะรักฉันไหมความรักจนจนของคนคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีอะไรจริงๆนอกจากเธอ ซึ่งมันไม่มีอะไร